เฮ้ยมาเว้ยรอบนี้เฮ้ยมาอุ้ยคูณห้า
คลิปนี้มีกิจกรรมแจกทุน ห้าสิบ กติกาง่ายๆ กดไลค์ กด Subscribe ช่อง และคอมเมนต์ความรู้สึกหลังดูจบวิดีโอ คลิปวิดีโอนี้แจกทั้งหมด สิบท่าน แต่ด้วยก่อน หากคลิปวิดีโอนี้มียอดไลค์ทะลุ ห้าร้อย ไลค์ แจกคลิปต่อไป ยี่สิบ คน แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ หากคลิปวิดีโอนี้มียอดไลค์ทั้งหมด หนึ่งพัน ไลค์ แจกคลิปต่อไป ห้าสิบ คน และสิทธิพิเศษสุดๆ ถ้ายอด <laughs> แต่เสียงสุด <coughs> และสิทธิพิเศษสุดๆ ถ้าคลิปวิดีโอนี้มียอดไลค์ถึง หนึ่งหมื่น ไลค์ แจกคลิปต่อไป หนึ่งร้อย คน หนึ่งร้อย คน อย่าลืมชวนเพื่อนมากดไลค์กันเยอะๆนะครับ
สวัสดีวัยรุ่นสล็อตแล้วก็วัยรุ่นไทยแลนด์นะครับวันนี้ครับเราจะมาซื้อฟรีสปินหนึ่งร้อยบาทในเกม Sweet Bonanza อีกแล้วครับเจ้าเดิมเลยนะครับ อ่าวันนี้ครับ หนึ่งร้อยบาทผมว่าตอนนี้อยู่ในเวลา bonus time นะครับก็จะได้อมยิ้มกับตัวคูณเยอะกว่าชาวบ้านเขานะครับวันนี้เราจะมาเล่นให้ดูนะครับ ได้สักสองสามทีก็ควรพอนะครับ อ่าเล่นไปเลยครับรอบแรกหนึ่งร้อยบาทจะมาได้เท่าไหร่ครับ ดูกันครับ โอเค ก็สำหรับใครนะครับที่สงสัยนะครับว่าซื้อจริงหรือเปล่าหนึ่งร้อยบาทเนี่ยจริงครับหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับเกมอื่นก็ด้วยนะครับในค่าย Pragmatic หรือว่า พี พี นะครับไม่ว่าจะเป็นเกมกำนันนะครับหรือว่า Sweet Bonanza Dog House ทุกเกมครับหนึ่งร้อยบาทนะครับรวบรวมภายในเว็บเดียวนะครับที่เดียวนะครับที่สามารถซื้อหนึ่งร้อยบาทได้นะครับมาดูตรงนี้ครับเห็นไหมครับ อ่าสวยเลยนะครับเนี่ยตอนนี้แต่ว่าคูณมันน้อยไปหน่อยนะครับ ใครนะครับที่ไม่เคยเล่นนะครับมีทุนน้อยก็สามารถเล่นได้นะครับผมแนะนำเกม Sweet Bonanza เกมกำนันนะครับเกม Wild West Go นั่นเองครับ ใครอยากเล่นนะครับสามารถลองได้นะครับมีเกมให้เล่นหลายเกมเลยนะครับทุนสามร้อยก็บวกได้นะครับ อ่า นี่ครับ รอบแรกอาจจะตะกุกตะกักหน่อยนะครับอุ้ย หัวใจโอ้โหคูณสามครับจบเลยครับได้สามสิบบาท หัวใจนี่ค่อนข้างแพงกว่าเพื่อนนะครับ ใครนะครับสนใจนะครับสามารถสมัครเองได้ใต้ลิงก์ข้างล่างนะครับหรือว่าแอดไลน์ผมมาได้นะครับมีทั้งลิงก์สมัครแล้วก็ลิงก์พูดคุยนะครับมีให้พูดคุยกับผมแล้วก็สมัครเองได้นะครับ โอเค ใครนะครับสนใจนะครับกดเข้าไปได้นะครับหรือว่าสอบถามใต้คอมเมนต์ได้เลยนะเดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับ โอ้ได้เมกาครับรอบแรกบวกไปประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะ โอเคหนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาท ก็ยังได้อยู่ครับเดี๋ยวซื้อไปอีกรอบนะครับ เกมนี้ผมว่าค่อนข้างดีนะครับเป็นเกมที่ บวกค่อนข้างหนักนะครับทุนน้อยก็บวกได้นะครับ สวยอยู่นะ โอ้กล้วยครับแตงโมครับขอองุ่น โอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งแอปเปิลมาครับโคตรสวย <laughs> โอเคไปต่อครับ ในกล้วยครับ อืมได้องุ่นครับขออมยิ้มโอ้โหมาแล้วครับอมยิ้ม สวยเลยนะอมยิ้มสองตาติดเลย โอเคบวกห้าฟรีสปินนะครับอมยิ้ม สวยอยู่ไหม กล้วยครับ โอ้ยคูณคูณเยอะอยู่นะครับแต่ว่าตัวเงินน้อยไปหน่อย ไม่น้อยครับน้อยเลยครับโอ้ได้กล้วยครับ พีชครับองุ่น โอ้ยลูกอมฟ้ามาครับองุ่นองุ่นแตงโมองุ่นเลยครับสองเลยครับแล้วอมยิ้มอีกโอ้โหเพิ่งสังเกตเห็น โอเคสวยเลยสวยเลยรอบนี้ ยังไงก็บวกนะครับรอบนี้ ได้มาอีกห้ารอบนะครับบวกเป็นสิบรอบแล้วนะตอนนี้ สวยเลยนะครับ โอเคลูกพีชครับ โอ้โห อะไรวะเนี่ยได้คูณน้อยมากเลยนะครับ จะคาดหวังอะไรได้ไหมเนี่ยลูกพีชครับ คูณหกอ่ะมันกระปิดกระปอยอ่ะครับถ้าได้แบบรัวๆสักรอบนะ สวยเลยนะครับเหลือตั้งหลายรอบ ให้มันได้อย่างนี้สิครับ เฮ้ย เฮ้ยมาเว้ยรอบนี้เฮ้ยมาโอ้ยคูณห้าสิบโอ้โหกูโอ้โหเหี้ยคูณห้าสิบสวยครับร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทนะร้อยเจ็ดสิบสี่บาท โอ้ ถือว่ามาช่วยชีวิตเลยนะครับ สวยอยู่ครับร้อยเจ็ดสิบบาท อะไรอุ้ยอมเขียวครับสวย โอ้โหคูณแปดโอ้โห น้อยไปนะครับ ต้องการมากกว่านี้นะครับ ต้องการมากกว่านี้นะครับ โอ้โหไม่มานะครับได้ไปสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทนะครับตามหลักแล้วจริงๆมันต้องเลิกนะครับได้ขนาดนี้แล้ว เราต้องพอนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะซื้อให้ดูนะครับเรื่อยๆนะครับ <laughs> เผื่อหลายๆคนอยากเอาไปประกอบการตัดสินใจนะครับ ตอนนี้เราก็บวกมาค่อนข้างเยอะแล้วนะ สวยอยู่นะครับตอนนี้ โอเค ด้วยทุนหนึ่งร้อยเนี่ยก็ดูไม่น่าเกลียดนะครับ มันสามารถซื้อสี่ร้อยบาทได้นะครับแต่ว่าผมจะซื้อแค่หนึ่งร้อยนะครับ โอเครอบนี้น่าจะเจ๊งนะเหมือนจะเจ๊งเลยนะรอบนี้ ได้น้อยมาก โอ้ยรวมฟ้ามีสิทธิ์ว่ะ มีสิทธิ์ว่ะกล้วย กล้วยว่ะ มีสิทธิ์ว่ะโอ้โหลูกพีชไม่มา อะไรวะเนี่ย สามสิบสองบาทได้ห้าสิบสี่นะครับตอนนี้ มีสิทธิ์เจ๊งนะครับรอบนี้ ค่อนข้างสูงนะครับ โอ้ยแตงโมองุ่น องุ่นมาครับกล้วย โอ้โหเหี้ยมาทำเหี้ยแอปเปิ้ล โอ้โหแม่งโคตรเจ๊งอ่ะ โอ้ยเจ๊ง โอ้ลูกพีชมาช่วยหน่อยเถอะโอ้โหไม่มีอะไรเลยครับตอนนี้น่าจะเจ๊งนะฮะเจ๊งละ เจ๊งไปแล้วนะครับแต่เจ๊งสามสิบบาทโอเคพอรับได้นะครับ เราจะซื้อไปเรื่อยๆนะครับอีกประมาณ สองสาม ทีได้ครับ สองสาม ตานะให้ครบสิบนาที กล้วยครับ โอ้ยยังยัง ก็ใครเคยเล่นมาก่อนนะครับตอนนี้เปิดซื้อฟรีสปินหนึ่งร้อยบาทโอ้ย โอ้โหไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ รอบนี้เหมือนจะเจ๊งแล้วนะผมจะกดรัวๆแล้ว ไม่มีอะไรมาเลยจริงดิ โอ้โหโคตรแห้งตานี้แม่งเกลือสุด องุ่น องุ่นแตงโมเลยโอ้โห เฮ้ยเชี่ยคูณสามอ่ะคิดดูอ่ะ โอ้โหโคตรเกลือครับตอนนี้ตามปกติแล้วเราได้เมื่อกี้เราควรเลิกได้แล้วนะครับ แต่ดื้อไงโอ้โหได้รวมฟ้าอีกได้กล้วยคูณมาอีกสักตัวดิ แต่ได้ไม่เจ็บมากนะครับ โอ้ลูกพีชมาลูกพีชคูณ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 ขอคูณ โอ้โหแม่งเจ๊งว่ะ เจ๊งเจ็บอยู่นะรอบนี้ ไม่เจ็บไม่เจ็บได้สามสิบคู่เออเจ๊งสามสิบ ช่วย ซื้อไปอีกครับ โอ้ยซื้อไปอีกสักรอบนะครับ รอดูสิจะเจ๊งอีกหรือเปล่าครับ อุ้ยองุ่นครับ สวยเลยโอ้ไม่มีคูณแตงโมครับ ร่มเขียวโอ้โหไม่มาครับ เจ๊งหนักเลยนะครับตอนนี้ สองรอบแล้วขาดทุนสามสิบบาทสองรอบเลยนะครับ ตามปกติไม่ควรเล่นแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูอีกนะครับ โอเคก็เจ๊งครับเจ๊งยับเลยครับรอบนี้ได้สี่บาทเท่านั้นเองครับก็ได้มีได้มีเสียนะครับการพนันนะครับเฮ้ยไม่ใช่การพนันนะครับ <laughs> พูดไม่ได้นะครับ อายุต่ำกว่าสิบแปดปีห้ามรับชมนะครับ ใครสนใจเล่นก็ <laughs> แอดไลน์มาได้ครับข้างใต้ครับหรือว่าสมัครเองได้เลยนะผมให้ลิงก์ไปแล้วนะครับ อุ้ยลูกอมฟ้าโอ้สวยเลยแตงโมครับไม่มีคูณเลยอะไรวะเนี่ยกล้วยคูณ โอ้โหคูณ นา ศูนย์จุดห้า สตางค์นะครับ ปะโถนะโมสังโฆหมดตูดกันเลยทีเดียวนะครับรอบนี้สิบบาทโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งเริ่มดูดแล้วนะครับ ซื้อไปอีกสักรอบ อ่าเดี๋ยวจะได้เล่นเกมอื่นให้ดูด้วยนะครับ ใครสนใจแอดไลน์มาได้นะครับตานี้ตาสุดท้ายแล้วนะครับใครอยากเล่นนะครับอยากสอบถามอยากปรึกษานะครับแอดไลน์มานะครับ อ่าตองแจ็คพร้อมตอบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับแต่ว่าตอนเช้าจะเป็นผมตอบนะครับตอนกลางคืนจะเป็นบอทตอบนะครับ โอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับน่าจะเจ๊งตามระเบียบนะครับ ขอเหอะตาสุดท้ายแล้วไอ้เหี้ย ไม่ไม่ต้องเจ๊งก็ได้ขอเท่าทุน มีสิทธิ์ไหม โอเคเดี๋ยวผมจะไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับ รักทุกคนนะครับที่เข้ามาดูนะครับกดไลค์ให้ผมนะครับ คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณครับ